ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมเอาประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งมาพูดคุยกันนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับว่าเป็นประเด็นที่ตรงกับที่เรากำลังสงสัยอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขากำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ไว้ในระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2563 นะครับ ในประเด็นแรกเลยนะครับกรณีที่เป็นพ่อแม่ พี่น้องเพื่อนญาติของเรามาช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแจ้งกับ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือเปล่าซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยเข้ามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งฟรีไม่ได้คิดค่าตอบแทนนะครับจะต้องแจ้งหรือไม่ นะครับในประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องแจ้งด้วยนะครับถึงแม้จะเข้ามาช่วยโดยที่ไม่ได้คิดค่าตอบแทนก็ตามนะครับแต่ว่ากกต.เนี่ยเขาก็จะต้องนำไปคิดคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับก็คือคิดเป็นอัตราค่าตอบแทนค่าแรงงานขั้นต่ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติของเราเข้ามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งก็ต้องแจ้งต่อ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบด้วยจึงจะให้เข้ามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ ประเด็นต่อมา กรณีที่มีเด็กๆนะครับซึ่งเป็นลูกหลานเป็นญาติพี่น้องอายุ ยังไม่ถึง18ปีนะครับยังไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเข้ามาช่วยหาเสียงได้หรือไม่นะครับมาเดินถือป้ายมาเดินในขบวนหาเสียงต่างๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเด็กๆที่จะมาช่วยหาเสียงเนี่ย ไม่สามารถดำเนินการให้เข้ามาช่วยได้นะครับเพราะว่าเขากำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ ต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับจึงจะเข้ามาเดินในขบวนมาช่วยถือป้ายหาเสียงมาเดินรณรงค์ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเป็นลูกหลานเป็นญาติพี่น้องของเรานะครับอายุไม่ถึง18ปีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งและถ้าอายุเกิน18ปีไปแล้วก็ต้องแจ้งต่อ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบจึงจะให้เข้ามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนะครับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเราจะมีได้กี่คนจะต้องแจ้งได้กี่คนนะครับเขากำหนด จำกัดไว้หรือเปล่านะครับในประเด็นของผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดไว้นะครับไม่ได้ห้ามไว้ว่าจะมีกี่คนจะมีกี่คนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการจะให้มาช่วยหาเสียงกี่คนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมจะต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเกินกว่าที่ กกต.เขาประกาศกำหนดไว้นะครับเพราะว่าเขากำหนดไว้ว่าสามารถ มีค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเรามีผู้ช่วยหาเสียงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งมากขึ้นนะครับแล้วอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินได้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะต้องระวังด้วยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เราไม่มีผู้ช่วยหาเสียงได้ไหมไม่แจ้งผู้ช่วยหาเสียงจะไปเดินหาเสียงด้วยตนเองนะครับอันนี้กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสมัครเป็นนายกก็ดีนะครับเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีถ้า ไม่มีผู้ช่วยหาเสียงเดินหาเสียงด้วยตนเองก็สามารถกระทำได้นะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่นายกไปเดินช่วยไปเดินหาเสียงกับผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ไปเดินช่วยนายกหาเสียงเลือกตั้งในเขตของตนที่ตนเองลงสมัครเนี่ยนะครับ จะต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงหรือเปล่าก็หมายความว่านายกต้องไปแจ้งให้ ผู้สมัครสมาชิกอบต.เป็นผู้ช่วยหรือเปล่าหรือสมาชิกสภาอบต.ต้องไปแจ้งนายกเป็นผู้ช่วยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็ถือว่าต่างคนต่างหาเสียงของตนเองนะครับตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแจ้งนะครับไม่ต้องแจ้งว่า นายกเป็นผู้ช่วยหาเสียงสมาชิกหรือสมาชิกเป็นผู้ช่วยหาเสียงนายกนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างหาเสียงเลือกตั้งเดินหาเสียงร่วมกันได้ตรงนี้ไม่ต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนั่นเองนะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมารองนายกนะครับทีมที่เราจะตั้งเป็นรองนายกเป็นเลขานุการนายกเนี่ย มาช่วยหาเสียงเลือกตั้ง เราจะต้องแจ้งให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับกรณีของ คนทีมบริหารเนี่ยนะครับที่เราจะ มาแต่งตั้งเป็นทีมบริหารตรงนี้เราก็ต้องแจ้งด้วยนะครับแจ้งเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยจึงจะมาเดินช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับเพราะฉะนั้นทีมบริหารไม่ว่าจะเป็นรองนายกเลขานะครับก็จะต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนจึงจะมาช่วยเดินรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมานะครับเป็นเรื่องของ กรณีที่เป็นบุคคลนอกพื้นที่นะครับเป็นบุคคลนอกพื้นที่แต่ว่ามีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับอยู่นอกเขตเลือกตั้งของเราเราจะแต่งตั้งให้มาเป็นเราจะแจ้งให้เป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้หรือเปล่า นะครับ ในประเด็นนี้เขาไม่ได้ห้ามไว้นะครับเขากำหนดไว้แค่เป็นบุคคลที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะแจ้งให้มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งกับเราได้นะครับถ้าเราดูแล้วจะทำให้เราสามารถได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นได้ความนิยมเพิ่มมากขึ้นถ้านำบุคคลเหล่านี้อาจจะเป็นบุคคลนอกพื้นที่นะมาช่วยรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งสามารถกระทำได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่จำกัดนะครับผู้ช่วยเนี่ยจะมาจากนอกพื้นที่ในเขตเลือกตั้งของเราก็ได้นะครับ ข้อสงสัยต่อมานะครับกรณีที่สามีนะครับภรรยาลงสมัครรับเลือกตั้งสามีมาช่วยหาเสียง นะครับหรือสามีลงสมัครรับเลือกตั้งภรรยามาช่วยหาเสียงหรือบุตรมาช่วยรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งตรงนี้จะต้องแจ้งให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบด้วยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้กฎหมายเขายกเว้นให้นะครับกรณีที่เป็นสามีภรรยาหรือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับสามารถไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องแจ้งให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดทราบนะครับแล้วก็ไม่ต้องนำมาคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วยเพราะฉะนั้นสามีโดยชอบด้วยกฎหมายภรรยาบุตรนะครับมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มาช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือเปล่านะครับตรงนี้กฎหมายกำหนดห้ามไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ห้ามเข้ามาช่วยในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ต่อมาประเด็นสงสัยในเรื่องของกรณีที่ เรานำเอาข้าราชการบำนาญนะครับข้าราชการบำนาญก็คือข้าราชการที่เกษียณแล้วเนี่ยมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งทำได้ไหมนะครับ สำหรับข้าราชการบำนาญนะครับเขาไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเป็นข้าราชการที่เกษียณจากราชการแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆของรัฐนะครับแล้วก็ ในเรื่องของค่าตอบแทนที่ได้รับเนี่ยข้าราชการบำนาญก็รับเป็นค่าตอบแทนในการดำรงชีพในแต่ละเดือนนะครับตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับนอกจากนี้ข้าราชการบำนาญเขายังสามารถที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยข้าราชการบำนาญนะครับท่านสามารถแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้เลยนะครับแล้วก็มาช่วย หาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของการแจ้งหาเสียงเลือกตั้งต้องแจ้งที่ไหนแจ้งที่อบต.ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือไปแจ้งที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับในกรณีของการแจ้งหาเสียงเลือกตั้งนะครับคุณผู้ชมที่สมัครเป็นสมาชิกเป็น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับท่านจะต้องไปแจ้งยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดไม่ได้แจ้งที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแต่ว่าในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็อาจจะอำนวยความสะดวกให้ได้โดยอาจจะมีแบบในการ กรอกข้อมูลนะครับมีแบบไว้ให้แล้วท่านก็ขอแบบตรงนี้มากรอกข้อมูลรายละเอียดในการแจ้งผู้ช่วยหาเสียงแล้วก็นำไปยื่นอย่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นการแจ้งหาเสียงเลือกตั้งท่านแจ้งที่กกต.จังหวัดนะครับเมื่อท่านสมัครแล้วเนี่ยท่านแจ้งและดำเนินการหาเสียงได้ทันทีเลยนะครับ ต่อมานะครับ การ เลี้ยงข้าวนะครับเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มให้กับผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่ ในระเบียบของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับเราสามารถที่จะ เลี้ยงอาหารเครื่องดื่มสำหรับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับรวมทั้งคุณผู้ชมสามารถที่จะจ่ายค่าตอบแทนในอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราแจ้งว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งสามารถจัดให้ได้หมดเลยนะครับทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับรวมถึงค่าจ้างแรงงานเป็นค่าจ้างแรงงานในอัตราค่าแรงขั้นต่ำสามารถจ่ายให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น แต่ก่อนที่จะ จ่ายให้เนี่ยนะครับท่านจะต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อนนะจึงจะดำเนินการให้ได้นะครับ ต่อมานะครับ สามารถซื้อเสื้อทีมนะครับจัดหาเสื้อทีมให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้หรือเปล่านะครับในประเด็นนี้นะครับถ้าท่านแจ้งว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับท่านสามารถที่จะจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้เลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ย เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราพูดคุยกันไปก็คือสามารถที่จะเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มนะครับให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ด้วยนอกจากจัดหาเสื้อผ้าซึ่งเป็นทีมในการหาเสียงเลือกตั้งสามารถดำเนินการได้เลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของการจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆก็ต้องดูด้วยนะครับระวังเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะเกินได้นะครับจะต้องดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เราแจ้งผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งไปแล้วเราจะแจ้งเปลี่ยนแปลงได้ไหมนะครับถ้ายกตัวอย่างเช่นแจ้งผู้ช่วยหาเสียงไปแล้วเขาไม่มาช่วยหาเสียงหรือไม่ดำเนินไม่ทำงานนะครับก็คือไม่ออกมาช่วยเราหาเสียงเลยเนี่ยจะแจ้งเปลี่ยนแปลงผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้หรือไม่นะครับ ประเด็นนี้นะครับกฎหมายเขากำหนดไว้ว่าเราสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนตัวผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งได้นะครับโดยให้ผู้สมัครเนี่ยดำเนินการแจ้งได้ไม่เกิน3ครั้งครั้งละไม่เกิน1ใน3ของจำนวนผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราแจ้งไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นแจ้งผู้ช่วยหาเสียงไปแล้ว3คนนะครับแต่ปรากฏว่า ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยบางคนก็ไม่มาทำงานนะครับไม่มาเดินช่วยหาเสียงก็สามารถไปแจ้งเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ไม่เกิน3ครั้งนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน1ใน3ยกตัวอย่างเช่น3คนก็แจ้งเปลี่ยนแปลงได้ไม่เกิน1คนนะครับเพราะฉะนั้นแจ้งผู้ช่วยหาเสียงไปแล้วถ้าเขาไม่มาปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงได้นะครับ ครับและนี่ก็คือประเด็นข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงที่มีการสอบถามกันมากที่สุดนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งในคลิปต่อไปนะครับถ้ามีประเด็นเกี่ยวกับข้อสงสัยเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาตอบประเด็นนี้กันเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ